ปรับระดับลงแล้ว สีสวยมากเลย นี่ จวดจวดเลย ตามหาแสงแดดว่ามันบอกคุณเดช
จ้าจ้าตะเวนมาแล้วจ้า
ถามหาขี้ตะเวนเหรอ แต่ตอนนี้หนูหูอื้อนะ อื้ออย่างแรงด้วยแหละ
สวยนะแต่ตะเวนเนี่ย
นี่ขี้ตะเวนเหรอ
แจ่มปันยังไป ต้องห่วง แดดเปรี้ยงเลยนะ
ฮ้อนตับแตกแล้วมื้อนี้
เออ ไปตัดหญ้านะ ขับรถไป
ก้อนขี้เมฆโคโลเคเลนะจ๊ะ
อืม
มาเอาเต็มไปตัดแค่เต็ม
นี่
เรียนแบบเรียก
เฮาอยู่อั่นเฮาอยู่ปีกพี่น้องพุ่นน่ะ
มันอยู่บงปีกบินพอดีจ้า
ขาวคือปุยนุ่นคือเขาว่าเนาะก้อนขี้เมฆก็ได้ คือสำลีเนาะ
แม่ก็สู้แต่ลูกเขาห้องน้ำลูกก็ให้เห็น มันไปเห็นที่ซิ
เฮ้ย หาว่าเว้ย ดีตัวบ่ได้ใส่เกิบ ดีนะเป็นอันถุงอันน่ะถุงเท้าซื่อๆอันตั้งกล้องมาแล้วเหรอ
แม่ซื้อสองอัน ตั้งเลยเออตายแล้ว ไม่เอาเห็นของของนี้ด้วย
ฮะ
ไกลไกลจากมีเจอของอันนี้ด้วย
ว่าจะขอบนะตั้งนะแม่
โอ้สิเอาขอบ
เออฟัง แม่กับฟังเล่าไม่รู้เรื่องแม่จะให้ไปทางสลีดอะไร
ยายาหูหูบ่ได้ยินหยังแล้วตอนนี้อื้อมัน
อ๋อเออ
หูกูอื้อสูอย่ายุ่งเด้ หยุมหัวมึงเด้ บ่ฮู้จักคำว่ามดเออหยังก็ยุงยุงโตทอควาย
นุ่งเท่า นุ่งตัวเท่าก้อย
มันคืออะไรวะซั่นอื้อกูหยุมหัวมึงเด้ นี่มันเข้าไปในขี้เมฆแล้วพี่น้องเข้าในขี้เมฆแล้วเนี่ย
อ่ะพอพอแล้ว
จอดอยู่ตรงกลางก้อนขี้เมฆโคโลเคเล ได้ได้อั่นเขาจับมานั่งใส่กันสามคน บาดเขารู้จักเนาะ
ทางกูจ้ากูดิ
เออ
ออกมาไทยเลย
ไปเซ็กอินได้ประกาศแล้วละมัน
ตอนนี้กำลังจอดตั้งหลักพี่น้องพุ่นน่ะขี้เมฆแล่นทวนๆอยู่ เราได้เบิ่งก้อนขี้เมฆระยะใกล้มากเลยเนาะ คราวนี้สภาพอากาศเหมือนฝนสิตก
ไม่ยากพันห้าไม่ชอบ ร้านไปซื้อเสื้อผ้า ไม่ยาก ได้ตังค์ได้ ได้มา
อ่าเมลอนเมลอนเลยค่ะ
อ่า เมลอนอยู่ไหนจ้าสายเข้าไปจ้า
เมลอนทั้งคืนค่ะ
เข้าอันเข้าได้หมอนวด
อืม
ได้เลยก็
เครื่องตกหลุมอยู่เมื่อคืนเอารถ เมลอนเมลอนเลย เริ่มเห็นข้างล่างแล้วบางหันเนี่ย เมฆมันหนาจนแนมบ่เห็น เรากำลังลดระดับลงไปเรื่อยๆนะคะ อืม ปุยเมฆ เบาสบายเหมือนปุยนุ่นเพราะว่าเนาะโอ้น่ะ ปิดเบิดเลยบัดนี้บ่เห็นฮอดหยังบัดนี้ ขึ้นแล้ว เห็นดวงอาทิตย์แล้ว สวยเลย
ก็จะเกิดจากเมฆเนาะ
อืมฮอดตะโพ โอกาสบ่ทันรถทัวร์ส่งคือๆเดะนี่ รู้สึกว่ามีแววสิได้เสียเงินเพิ่มอยู่เดะนี่ อุ๊ยมันก็งามเนาะ เป็นชั้นหน้าชั้นหลังอยู่พู้นน่ะ โอ๊ย เห็นแล้วพู้นน่ะเมืองอยู่ทางใต้ เห็นเมืองอยู่ข้างล่างไหมพี่น้อง เห็นแม่น้ำ เห็นถนนแล้ว พระอาทิตย์แสงสีทอง ไปนู่นแน่ วืบแล้วพี่น้องวืบแล้วบาดนี้วืบแล้วบาดนี้ได้จังหวะแล้ว
ลงแล้ว
ได้จังหวะเหิน
มาได้ ก็พูดอยู่สิแกพูด เป็นเจ้าเกาะแม่ เจ้าเกาะยูทูบเบอร์
โอ้ยบ่ได้ว่ามาเกาะโลด
คน
ขี่ฮอดหัวพุ่น
เอ่อคน
โอ้ย มาเกาะโลด
คนคนคนติดตามเป็นแสนก็จะเป็นชาวเกาะ
อุ้ยงามเนาะ
แม่ถึงว่าแม่ไทยเพิ่นแน่
Cabin crew, safety check and at your station.
งามงาม
โอ้เพิ่นก็สวยข้างล่าง
เนี่ยตรงนี้สวยเลยอ่ะ เพราะว่าแสงมันสวยงาม ข้างล่างเห็นหอดธงหน้าพุ่น เพิ่นว่าเอาคลิปยาว
ไม่เอา
ตั้งหลักอีกรอบเพื่อจะจวดได้บัดนี้ หูอื้อต้องกลืนน้ำลายบ่อยๆ
Museum.
อะไรนะ
หูอื้อต้องกลืนน้ำลายบ่อยๆ ปรับระดับไอ้นั่นน่ะในหู คลิปนี้บ่มีหยังเลยเดะให้เบิ่งกัน ให้เบิ่งกัน
คลิปนี้ไม่มีอะไรคือแม่
เครื่องบินร่อนลงแค่นั้นเองพอ
ดู แม่ลั่นแม่ลั่นเลย
เครื่องบ่ร่อนเดี๋ยวแม่จะร่อนเองลูก
คลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระนะคะ
เอาบอกแล้วไง
แม่ให้ดูปีก แม่บอกให้ดูปีก
ปีกก็อยู่นู่นลูกปีก นู่นปีก คลิปนี้พี่แม่พาเครื่องบินพาเมรอน นั่นเริ่มลงแล้วบัดนี้พี่น้องวืดแล้ววืดแล้ว
หาสาระไม่มีค่ะ
ได้ระดับแล้ว ได้ระดับแล้วยิ่งกว่าเชียร์ยิ่งกว่าเชียร์มวย พากันม่วนเนาะ
หมูเสิร์ฟเครื่องเขาชอบไปเลยเนาะ
อืม
เราจะได้กินน้ำใหม่ต้มแล้วเนาะ
ลงเครื่องแล้วบัดนี้ก็ไปบ่ทันรถทัวร์บัดนี้นั่งตาเหลือกอยู่บัดนี้
บ่ได้ฟ้าวได้มันลงขึ้นเครื่องบ่ายโมงพุ่นเนาะ
อย่าเด้สามโมงนี่ติล่ะ <laughs> รถออกนี่ติ โมงหนึ่งแล้วมึงยังอยู่เทิงเครื่องบินอยู่มึงยังสิมาเมลอนอยู่ ขึ้นแท็กซี่ทางด่วนเอา อืมแสงสวยมากนะจ๊ะ สว่าไม่บอกนะ
มากมาก คลิปล้านวิว ไปเปลี่ยนซิมใหม่
น่ะปรับระดับลงอีกรอบนึง
บ้านของเบลลี่
แต่ว่าฟ้างามงาม
ลงแท้ๆแท้ๆแม่เอ้ยแท้ได้ปะเนี่ย ลงอะไรปะเนี่ยลงแท้ๆได้
ปีนี้เขาเจ้า อั่น บ่ทันได้หาตกกล้าเนาะลางหม้อง
ยัง
น้ำบ่มี
ฝนหากะมาเนาะ ฮ้อนคักๆกว่าหั้นก็ฝนมาก็เห็ดออก
อืม
เออสนั่นหวั่นไหวอยู่บ้านเห็ดออก โอ้ย
อยากซิมเห็ดตับเต่าเบิ่งเขาเจ้าว่ามันแซ่บ
แซ่บแล้วนะ
บ่ทันได้เคยกินจักเที่ยเดะ
อืม
มันบ่ได้หากินง่ายเนาะ มันบ่ได้มีขายแบบมันบ่ได้
ดับเติบ
บ่คือเห็ดซำปีเนาะเห็ดซำปีมันบ่อึด
แล้วน้องก็ลองมากินมากินเห็ดไข่ได้มาตำป่นแซ่บ
แม่น
อืม
ปิ้งไฟอ่อนอ่อนจ้ะ
หอมตัวเห็ดไข่
เอาล่ะค่ะเราลงแล้วนะคะเราลงแล้วนะคะ เราสิจวดแล้ว อ้าวเลี้ยวแล้วกำลังตีโค้งแล้วพี่น้อง ตีโค้งแล้วตีโค้งแล้ว เครื่องกำลังเอียงอยู่ นางถ่ายบ่ได้นางก็ถ่ายเอามันอยู่ในหั้นล่ะ นางมีความพยายามขนาดเด้อนางถ่ายแต่
นี่แล้วอันนี้
ใส่แล้วหม้องใดล่ะสู
ตอน
ตัวสิหยอกนาง
กล้องกล้องแม่ตัวกล้อง ออกไปหาแม่ไม่รู้มันก็จะเป็นกล้อง
ใส่ละค่ะลูกมีแต่แสงสว่าง กูก็บ่ได้งึดมึงปานนั้นดอกเด้อ กูงอนแล้วเดะบัดนี้
ไป จะไปไป
นี่
เออ กล้องเออ
เห็นบ่มันย้านเรางอน <laughs> ซุมนี้ <laughs> ฮ้วย สิลงก็ลงเด้อ บ่ลงก็แล้วแต่เด้อ คลิปนี้บ่มีสาระอีหลีเด้อ สิบกว่านาทีแล้วนี่ยังบ่ทันได้ฮอดสนามบินอยู่ <laughs>
ขนาดมันมาตะกี้
เป็นเด็กน้อยเป็นสาวขึ้นใหม่นี่ไปเบิ่งหนังนั่น
จากนั้นซะแล้วเกิดเครื่องบินเครื่องบินมันแพงตะกี้เนาะ
เครื่องบินหยังแต่กรุงเทพจักอยู่หม้องใดยังบ่รู้จัก แต่เป็นเด็กน้อย บ่คิดว่าเฒ่ามาแล้วสิได้ไปไกลปานนี้
กูเมิดแต่ว่า ปานรถทัวร์เครื่องบิน นี่แหละก็ได้
แต่แกะแต่ก่อนน่ะถ้าคนบ่มีเงินก็
ประสบการณ์สอนเรา
อั่น บ่สามารถสิ อั่น ขึ้นเครื่องได้เนาะ ซุมื้อนี้มันละถูกให้ถูกบัก ลางเทื่อเที่ยวบินบางเทื่อน่ะถูกกว่านั่งรถทัวร์อีก
อะไร
นั่นสตาร์ตตั๋วกันอยู่นี่แหละ
เออ
สตาร์ตตั๋วกันอยู่นี่แหละ วืดวืดอยู่นี่แหละบ่ลงจักเที่ย
เขาไปขออภัยยินดีมันดีเลขเขาก็บอกอยู่ดีบ่ได้ยิน
ได้ยินก็ยังว่าจ่ม ตีตายได้อยู่นำกันนี่
ขออภัย
Cabin crew prepare for landing.
อย่าเดะ ตีตายเดะ
ขออภัยค่ะยังบอกอยู่ดีๆเลย
เหลือเวลาอยู่ อั่น บ่ทันเท่าใดเดะ รถก็เก้าโมงสิทันบ่ บ่ทันนี่เสียตั๋วไปอีกสองพันบาทพู้นเดะ
เขา take care เราได้แม่เอาจะ take care ไปมา
พู้นน่ะโอ๊ยเดมาแขนขาดซะเนาะ สาวบุรีรัมย์
เขากำลัง take care แม่
เออ
เอาไหมอืมมาวันวันที่สามอืมเออสามบุรีรัมย์ take care อยู่
อืม เขาก็จับตาบอดบอดมาใส่กันไว้เนาะ
เอ็นตี
เบิ่งไปโลดยี่สิบนาทียังบ่ได้ลงอยู่
เออสามสิบนาทีนะมานี่แล้วก็จะตลก
ลงไป
แม่แม่ทายตีมันเนี่ยนี่ <laughs> หล่อรถ
ตีนมันลงมาแล้ว มันกำลังสิปรืด
เออแล้วก็ย้ำให้
ไปใกล้เลยจะได้
ใกล้มากก็ไม่ชัด มันสะท้อนกันเองไงกระจกอะ
แสงมันสะท้อนกันเพราะว่าเป็นจอคือกัน
อะไรอยู่ดี
ให้มันมัวนะเห็นบอกมันไล่นะพอสัตว์
มันมันใกล้ห ลายมันนั่น
แล้วก็เสียว่าฟังกูเลยเลยมัวไปมันอย่างนี้ก็จะได้
เออ สะท้อนของกระจกอะ
มาสะท้อนแสงเออ
เบิ่งของจริงไปโลดเห็นบ่นี่อย่าตำเรือนเขาเด้อ
ไก่มันก็ไม่ ไม่แม่แม่แม่ ขนาดไก่เออมัว
นี่ประมาณนี้มันจะชัด ถ้าไปอยู่จอน่ะมันบ่ได้ดอกมันมัน
ไก่
แสงมันสะท้อน
ไก่ เจ้าทายเลยเจ้าไปลงคลิปบัดนี้
ลงแล้วพี่น้องลงแล้วนะคะ นี่ใกล้สิจุหญ้าแล้วจ้า ถึงอันถึงว่ามันสิตกหลุมอากาศแต่ก็มาถึง ได้อย่างปลอดภัย สิแตะพื้นแล้วสิแตะพื้นแล้วอ้าว เดี๋ยวสิปรับแสงก่อนนั่นน่ะอัพอยู่ดอกคลิปนี้แต่อีโตนเขา
ลงกับแม่ลงละแม่ติดเหยียบแล้ว
ตัวนี้แผนกรุ่น
ตีก็ได้สิเหยียบ
โอ้ย ลงเล่นตรงขนาดเลยเนาะ
เออ
สี่ถึงหนึ่งถึงหนึ่งเลยแหละ
เที่ยวลงแล้วเนี่ยโลกตุ้มบัดนี้
ตุ้มแล้วนี่ น่าตุ้มแล้วแล่นแล้ว
นี่บัดยังบัดนี้
ค่ะเห็นบ่ตุ้มแล้วก็แล่นในดินเซ้ยเลยบัดนี้
อ่าพระรามเก้า นี่
นั่นนิ่งโอ้
นี่นี่นี่
ย ขายหน้าขายตา
อาก็ว่าปลอบใจเจ้าของน้องใหญ่ไม่หล่อนดูเลยไปแล้ว
ขายหน้าขายตา
เมลอนทั้งคืนนะ
ว่าสิได้สตรอเบอรี่แน่ผัดได้เมลอนมาอีกแล้วว่าติ
ชัดเลยมือสั่น
เมลอนเมลอนไปเลย
และแล้วเราก็ถึงอย่างปลอดภัย
สุวรรณภูมิแล้วนะคะ อยากอ่อนละด้ามันมันลงแล้วนะ
พู้นน่ะเขาพาเราเลี้ยวเข้าสู่ลาน
อ่า นั่งเครื่องไปห้องเหรียญนะเนาะเนี่ยเนาะ
โทรศัพท์นางน่ะถ่ายได้เทื่อละนิดติจั่งใด
อ่า
แสดงว่า memory นางมันน้อย
อ่า
นี่เขาก็จั่งกำลังเลี้ยวเข้าเกตมัน
ตอนนี้เพิ่นก็แม่ต้องหาช่วงอันเพิ่นอัวออก อยากแต่บ่ได้ออกกัน
อ่อนออกยังแต่สมบัติก็เต็มกระเป๋าอยู่ เต็มมืออยู่